คุณนัทเขามีเมียแล้วนะ แล้วพี่เนี่ยไม่มีอะไรที่สู้เมียเขาได้เลย
เขาอยากจะคิดอะไรก็เรื่องของเขาสิ เพราะว่าสิ่งที่ฉันต้องการจากเขาเนี่ย ไม่ใช่ตำแหน่งเมีย
คุยที่นี่แหละ จะพูดอะไรก็พูดมา พูดสิ
เฮ้ยคุณนัท ไปทำงานแล้วค่ะ
นี่ตกลง พี่ยอมคุณนัทเขาแล้วเหรอพี่เมย์
ก็ใช่อ่ะ
นี่ที่ฉันเตือนพี่ไปพี่ไม่ฟังเลยใช่ไหม คุณนัทเขามีเมียแล้วนะ แล้วพี่เนี่ยไม่มีอะไรที่สู้เมียเขาได้เลย
ฉันรู้แล้วนะ แกไม่ต้องตอกย้ำฉันหรอก
แล้วพี่จะไปยุ่งกับเขาทำไมล่ะ เขาไม่ได้จริงจังกับพี่หรอกนะ ระวังตัวไว้เถอะ เดี๋ยวพี่ก็จะกลายเป็นของเล่นเขา
เขาอยากจะคิดอะไรก็เรื่องของเขาสิ เพราะว่าสิ่งที่ฉันต้องการจากเขาเนี่ย ไม่ใช่ตำแหน่งเมีย แต่ว่าเป็นเงิน ถ้าฉันได้เงินแล้วเนี่ย ฉันก็จะเอาไปสร้างอนาคตกับกันน่ะ
นี่พี่จะบ้าหรือเปล่า แล้วถ้ากันรู้เข้าคิดว่าเขาจะรับได้หรือไง
ก็อยากให้เขารู้สิ
เรื่องแบบนี้มันปิดได้ที่ไหนแล้วพี่เมย์
แกไม่พูด ฉันไม่พูด แล้วกันเขาจะไปรู้ได้ยังไงเรา แกก็อย่าปากสว่างแล้วกัน เงียบไว้ เราไป จะไปทำงานแล้ว ฮัลโหล กัน กินหมูกระทะเหรอ ได้สิ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ โอ๊ะ
คุยกับใครอยู่เหรอครับ
อ๋อ คุยกับเพื่อนอะค่ะ พอดีว่าเมื่อกี้เพื่อนโทรมาชวนไปกินหมูกระทะ
ผมไม่ให้ไป
อ้าวแล้ว ไหนคุณบอกว่าคุณไม่ว่างไม่ใช่เหรอคะ
เมียผมก็โทรมาบอกว่าเขาติดธุระ ผมก็เลยจะเทคิวนี้กับคุณ
งั้นคุณรอแป๊บนึงนะ ฉันไปถอดผ้ากันเพื่อนก่อน ค่ะ
ได้ครับ เร็วๆนะครับ
ค่ะ ฮัลโหลกัน ที่กันนัดกินหมูกระทะเมื่อกี้เนี้ยเนี่ย ฉันไปไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า พอดีว่าที่ร้านมีลูกค้า วี ไอ พี น่ะ อืมเจ้านายฉันก็เลยยังไม่ยอมให้กลับ งั้นเดี๋ยวเรา คอยเจอวันอื่นนะ โอเคบ๊ายบายค่ะ
มุก เมย์ไปกับใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วร้านปิดแล้วเหรอไม่มีงานเลี้ยงเหรอ
ไม่มีนะทำไมหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าพอดีฉันมีธุระขอตัวก่อนนะขอบใจมาก
เออโอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย แกเป็นใครวะ
ถ้าอยากรู้ว่าฉันเป็นใครแกก็ถามเมย์ดูสิ ว่าไงเมย์ ที่ยกเลิกนัดผมทุกเย็นอ้างว่าติดโน่นติดนี่ พอไอ้นี่ใช่ไหมไอ้เวรนี่มันเป็นใครบอกผมมา
การ มีอะไรเราไปคุยที่บ้านได้ไหมอาการ
ไม่ คุยที่นี่แหละจะพูดอะไรก็พูดมาพูดสิ
ผู้หญิงเขาไล่แล้วแกยังจะไม่ไป แกนี่มันหน้าด้านหน้าทนจริงเลยเนาะ
คุณนัทคะ คุณไปรอบนห้องก่อนได้ไหมคะ ฉันขอร้องละค่ะเดี๋ยวฉันตามขึ้นไปนะ
ให้ไปรอบนห้อง หมายความว่ายังไง อย่าบอกนะว่า
ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อคุณนะคะกัน ที่ฉันยอมคุณนัทเนี่ยก็เพราะฉันต้องการเงินของเขา คุณดูสิดูนี่นะดูนี่ คุณนัทเขาโอนเงินให้ฉันทุกเดือนเลยอะ ฉันจะรวบรวมเงินพวกนี้เนี่ยไปซื้อบ้านของเราไงคะแล้วเดี๋ยวถ้าเรามีบ้านเนี่ยฉันสัญญานะนะ ฉันจะไม่ยุ่งกับคุณนัทอีกนะกันนะนะ
คุณทำอย่างนี้ได้ไงเมย์ คุณคิดได้ยังไงเอาเงินจากผู้ชายอีกคนมาให้ผู้ชายอีกคนเนี่ยคุณคิดได้ยังไงฮะคุณคิดได้ยังไง
การฉันเจ็บนะ แล้วถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่เราสองคนจะมีบ้านกันสักทีล่ะ ฉันจำเป็นนะกัน
มันไม่ใช่ความจำเป็นหรอกเมย์ ที่คุณทำลงไปเพราะคุณรักสบายไง สิ่งสำคัญของความรัก มันคือความซื่อสัตย์ ไม่ใช่เงินทอง เราเลิกกันเถอะ ต่อไปนี้คุณอย่ามาเจอผมอีก
การ การทำไมคุณไม่เข้าใจฉันเลยอะ
ผู้ชายจนอย่างมันเนี่ย คุณจะไปแคร์ทำไมเหรอ มันเลี้ยงดูคุณไม่ได้หรอกนะ จนแล้วทำเป็นหยิ่งอีก ศักดิ์ศรีเนี่ยมันกินไม่ได้หรอกนะเมย์ แต่เงินนะสิ ซื้อข้าวกินได้นะ
จริงของคุณนัทค่ะ กันคงไม่เข้าใจฉันเลยอะ คุณนัทคะ ตอนนี้ฉันไม่เหลือใครแล้วนะคะ คุณนัท อย่าทิ้งฉันไปอีกคนหนึ่งนะนะ
ผมจะทิ้งคุณทำไมล่ะครับ ผมว่า เราขึ้นห้องกันดีกว่านะ ผมใกล้เลิกงานแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับเมย์ จ้ะ คิดถึงนะจ๊ะ
นัดคะ
คุณมาได้ไงครับฟาง
ฟางมีนัดทานข้าวกับคุณพ่อนะคะ คุณต้องไปด้วยนะ ห้ามเบี้ยวเด็ดขาดเลย
แต่ว่า
แต่ถ้าคุณไม่ไปเนี่ย เราอาจจะชวดได้เงินสนับสนุนบริษัทจากคุณพ่อก็ได้นะคะ
ได้ครับ
มาเถอะค่ะ ไปค่ะ
มันต้องมาร้านนี้
มีคนเขาแนะนำว่าร้านนี้อร่อยนะคะ ฉันลืมโทรศัพท์อ่ะ เดี๋ยวคุณหาที่นั่งไปก่อนนะ มา
คุณนัท คุณนัทคะ วันนี้เนี่ย เราไปคอนโดคุณดีไหมคะ
เพิ่งรู้จักกันเนี่ย
นัดคะ เธอทำงานที่นี่นานหรือยังอ่ะ
ก็ สองปีอะค่ะ
ถ้างั้นเธอคงจะรู้จักคนนี้สินะ
นี่ คุณให้คนแอบตามผมเหรอ
ก็ช่วงหลังๆมานี่คุณกลับบ้านดึกแถมยังใช้เงินเปลืองผิดปกติ ฉันก็เลยให้คนขับรถเนี่ยไปตามดูคุณ จนแน่ใจได้ว่าคุณมีเมียน้อยแถมยังเลี้ยงดูกันเป็นประจำด้วย ฉันจะให้เจ้าของร้านไล่เธอออก แต่ถ้าเขาไม่ไล่เธอออกเนี่ยฉันก็จะประจานร้านนี้ว่าเป็นภัยต่อครอบครัว ดูสิว่าเขาจะไล่เธอออกหรือว่าจะยอมเสียชื่อร้านอะ
อย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ย ฉัน ก็โดนไล่ออกสิคะ แล้วฉันก็จะไม่มีเงินน่ะ ขอร้องนะคะ
นั่นน่ะสินะ เพราะว่านัดเองก็คงจะไม่มีเงินเลี้ยงดูเธอ เพราะฉันจะหย่ากับนัด แล้วก็ไล่นัดออกจากบริษัทพ่อฉัน พอนัดเขาตกงานเขาก็คงจะไม่มีเงินให้เธอ พวกแกสองคนเชิญกัดก้อนเกลือกินกันได้ตามสบายเลย
ไม่นะฟาง ผมขอโทษนะ
ฉันไม่รับคำขอโทษ
ฟางลงด้วยฟาง
คุณนัทคุณนัท
อย่ามายุ่งฟางลงด้วยฟาง
ไงล่ะทีนี้ พี่จะเอายังไงต่อ กลับไปหากันเหรอ
กันเขาทิ้งฉันไปแล้ว แล้วคุณนัทก็ไม่เอาฉันแล้ว ตอนนี้เนี่ยฉันไม่เหลือใครแล้วเนี่ย
แล้วพี่จะโวยวายทำไมอ่ะทำตัวเองทั้งนั้น คิดว่าสวยแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ ผู้ชายที่มีหัวคิดเนี่ย เขาไม่เลือกคนสวยอย่างเดียวหรอกนะ เขาเลือกคนดีค่ะ เสียใจด้วยนะคะพี่เมย์ ฉันว่าเจ้าของร้านเขาไม่เอาพี่ไว้แน่
โอ๊ย นี่มึง
ความรักไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการความซื่อสัตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์จากคนที่เรารัก
ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อคุณนะคะกัน ฉันยอมคุณนัทเนี่ย ก็เพื่อที่เราสองคนเนี่ย เดี๋ยวโทษค่ะ พูดว่าอะไรนะ
ก็ช่วงหลังๆมานี่คุณกลับบ้านดึกแถมยังใช้เงินเปลืองเป็นปกติเอ้ยเป็นปกติผิดปกติ ผิดปกติ
คนนัท โอ๊ย
พ่อยังอยู่
พ่อจะเลี้ยงหนูเดือนเท่าไหร่ดีคะ
อยากได้เท่าไหร่ เรื่องเงินเรื่องเล็ก
งั้นหนูขอคุยกับเล็กเลยโดยตรงนะคะ <laughs> ไม่ได้หรอ
พี่เคตกตก